สวัสดีจ้า วันนี้วันที่ 21 วันพฤหัสบดีเนาะค่ะเนาะ ป้า ไปตลาดอยู่บ่มื้อนี้ บ่ อ๋อ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วพุ้นนะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ มีแดดแล้ว วันนี้ฝนไม่ตกแล้ว เอาถ้วยมาส่งป้าค่ะ เอาฮะ เอาเป็นหยังบัดนี้ โอ้ย ป้ายังไม่ได้ไปตลาดค่ะพี่น้อง อ่ะ เอาถ้วยมาส่ง เอาหมากหยังอันนี้
หมากพี่สังลูกนางแอเพิ่นว่าให้แม่เพิ่น
อ๋อ นึกว่าหมากเหมา
ยังบ่มาเอา บ่มี
อ๋อ นี่ได้ถ้วย
หมากเหมา
นึกว่าหมากเหมาซะดอก
จ้ะ เจ้าต้นอยู่หน้ามีแล้วหมากเหมา
บ่
จ้ะ เพิ่นตัดถิ่มมั้ง
บ่ ข้าวคั่วติป้า
จ้ะ คั่วข้าว
ข้าวคั่ว คั่วข้าว